สวัสดีครับ ที่เห็นภาพเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่า คุณกำลังอยู่บนบันไดเลื่อน อีกสักพักก็จะเป็น end of the walkway แล้ว เดี๋ยวจะดูกันว่า trip นี้จะไปไหน ตอนนี้เครื่องบินกำลัง ตกอยู่ใน หลุมอากาศนะครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่แต่ที่ที่เราจะไปเนี่ยมันยังไม่มันมันยังต้องต่ออีกนะครับมันอยู่ไกลกว่านั้น อย่างที่เห็นนะก็มีการ ขายพระขายทองที่นี่ด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าลูกค้าที่เข้ามาในท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ก็จะซื้อกันเยอะขนาดไหนอืม ตอนนี้ก็อยู่บนรถตู้เลยนะครับเดี๋ยวต้องนั่งรถต่อไป เบตงใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงครึ่งด้วยกัน ถึงแล้วเบตง เมามากๆไม่ได้เมาไม่ได้เมาเหล้านะ เมารถ ตู้โทรศัพท์เยอะมากๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเครื่อง อันนี้คือขี้นกนะครับ นี่เป็นหอนาฬิกาเบตงเอ่อเนี่ยนกบินมาเยอะแยะเลยว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะได้เห็นนกเกาะกันที่เสาไฟ นกเต็มไปหมดเลย นกเท่านั้นเลย เออ อย่างที่เห็นก็นกและขี้นกเท่านั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับถ้าเกิดยืนตรงนี้กี่นาทีจะโดนขี้นกฮะ
อ่าไม่มันบอกไม่ได้นะคะบางทีเดินผ่านก็อาจจะโดนได้
อาจจะโดนแล้วเคยโดนยัง
เคยโดนเมื่อนานมาแล้ว
เคยโดนไม่นานมาแล้ว
เขาเขาเขาว่ากันว่าใครที่มาครั้งแรกเราโดนขี้นกเลย จะมีโอกาสได้กลับมาอีกรอบหนึ่ง
อ๋ออันนี้คือ
หัวใจหมู
หัวใจหมูแล้วจะทำอะไรกับมันครับ
กำลังจะล้างล้างไส้ตอนนี้กำลังจะล้างไส้
ล้าง ล้างใจด้วย
ใจสกปรกใช่ไหมต้องล้างใจไส้ก่อน
ใจสกปรก อันนี้คือการดีท็อก
อันนี้คือการพลิกพลิกไส้ก่อน ทำการ
นี่นะครับคือการหั่นปลาโอวากาโดะจากประเทศญี่ปุ่น ด้วยกระมีดคมกริบดังเลเซอร์
ยังไงบ้างคะตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
รู้สึกมันสเกลมากฮะ
มันสเกลมันคือมันอะไร
มันคือมันสเกล
โอเค
ช่วยอธิบายเอ่อว่ามันแก้วประวัติของมันแก้วหน่อยฮะมันแก้วมัน
ประวัติของมันแก้ว
ใช่ มันเป็นมายังไงมันแก้ว
มันเป็นมันชนิดแก้วหรือเปล่าเดา <laughs> อันนี้ต้องไปหา
แล้ว
หาอากูก่อนก็วันนี้มาทำอะไร
วันนี้มาเชงเม้งนะครับ
เชงเม้ง
เชงเม้ง
เชงเม้งคือ
เชงเม้งคือการไหว้บรรพบุรุษนะครับสังเกตได้ว่าเราจะมีหมูเราก็จะมีทั้งหมูใหญ่แล้วก็หมูเล็กนะครับอันนี้คือหมูใหญ่อันนี้คือหมูเล็ก
อ่าแล้วหมูกลางล่ะ
หมูอันนี้มีมีแต่ไก่กลางฮะ
อ๋อ
ไก่กลางเวลาเขาบอกว่าเนี่ยเธอพูดจาไก่กลางจังเลยก็มาตอนนี้ฮะ
อ้าวไม่ใช่ไก่กาเหรอ
อ๋อไม่ใช่เหรอโอเค โอเคพร้อมยังโอเคนะตอนนี้กำลังทำหน้าที่นะครับเป็นหน่วยจุดระเบิด
ไปละ จุดระเบิดอะไร
หน่วยจุดระเบิดเราอยู่เอ้ยเราอยู่สับเอ้ย
โอ้ย
เราอยู่สามชายแดนภาคใต้ก็ต้องทำตัวเป็นประโยชน์นะฮะ
อ๋อ ยังยัง โอ้ยบอส
จบแล้วนานมาก
นานมาก
นานมาก
มือสั่น
ถ้าเกิดอยู่เบตงแล้วไม่มาที่นี่ไม่ได้เลยนั่นคือไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อันนี้เป็นแบบจำลองนะครับแต่ก็ใช้งานได้จริงเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าไอตัวจริงๆแล้วอ่ะก่อนที่เขาจะมาทำเป็น ขยายใหญ่ขนาดนี้มันใหญ่แค่ไหน และนี่นะคือตู้ไปรษณีย์ที่สูงและใหญ่ที่สุดในโลกคืออันต้นตำรับเลยตรงนี้นะครับเป็นของอำเภอเบตงนั่นเองถามว่าทำไมถึงต้องทำใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมเพราะว่าสมัยก่อนเขาเหมือนจะต้องใช้ตัวนี้ในการขยายเสียงด้วยเพราะว่าข้างบนน่ะจะมีลำโพงอยู่เอาง่ายว่าสร้างตู้ไปรษณีย์ครั้งเดียวแต่ใช้ถึงสองอย่างเลยด้วยกันนะประมาณนี้แหละ ด้วยความที่เบตงเป็นเมืองเล็กนะฮะก็จะไปไหนมาไหนก็ต้องอย่างนี้เลยแม่งต้องแว้นกันหน่อยใครที่อยากจะมาทัวร์ก็แนะนำเลยนะว่าหามอไซค์ขับจะดีกว่าจริงๆผมอยากใส่หมวกแล้วแต่เห็นทุกคนเขาไม่ใส่ก็เลยต้องทำตาม
ตกลงดีหรือเปล่า
เป็นวัฒนธรรมองค์กรของที่นี่ อุโมงค์ตอนนี้เราอยู่ในอุโมงค์เบตงมงคลมิตรนะครับ เป็นอุโมงค์ทะลุเขาทำให้เราไม่ต้องขึ้นภูเขาสูงชันในการจะมาถึงเป็นเหมือนแบบสวนหย่อมของที่นี่ได้ อันนี้เป็นสนามวิ่งมาตรฐานเบตงสี่ร้อย
มาตรฐาน สี่ร้อย
เมตรนะครับ อันนี้เป็นสระว่ายน้ำมาตรฐานนะครับ ก็ใครที่ชอบว่ายน้ำก็มาว่ายน้ำกันได้ ก็เบตงนะครับ อย่างที่เห็นก็เป็นภาษามาลายูแปลว่าต้นไผ่ รู้แค่นี้แหละ แล้วก็มีนกนางแอ่นนกนางนวล แล้วก็มีเด็กแว้นด้วยนะครับเต็มไปหมดเลย คนที่นี่เป็นคนยังไงอะ
สามเชื้อชาติไทยจีนแล้วก็อิสลาม
วัยรุ่นที่นี่เขาทำอะไรกันสมัยก่อน
สมัยก่อนเนาะ <laughs> ก็ไม่ทำอะไรก็ขับรถเที่ยวเวียนเที่ยวตามภาษาแว้นแว้นแว้น
แว้นประมาณนั้น
คือจากทักษะการขับมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้ก็น่าจะ
อ๋อ แต่เดี๋ยวจะให้คนดูได้ดูนะฮะนี่คือนี่คือลงเขานะเนี่ย
แว้นเขา
นี่แบบชันมาก เบตงก็ดังเรื่องไก่เบตงนะครับถ้าเกิดไม่เชื่อดูนี่เลยตัวใหญ่มากเบตงเป็นเมืองที่ไก่ใหญ่ๆมากๆน่องอย่างเดียวก็โอ้ยใหญ่มากน่องอย่างเดียวก็กินได้นะสักสองปีอ่ะเออนี่ไม่พูดถึงอกไก่แล้วก็ต่างๆเลยนะคุณสมบัติของไก่เบตงมีอะไรบ้างครับ
เนื้อแน่นเพราะว่าเป็นไก่เลี้ยงแบบปล่อยนี่ไก่จริงหรือเปล่า
นี่ไก่จริงเลยนี่ตัวจริงเลยกำลัง
บ้าหรือเปล่า
กำลังจิกอยู่เลยเห็นไหม
บีทรูท
อันนี้มีอันนี้มีน้ำอะไรบ้าง
ฟักข้าว
ฟักข้าว
เออ ไผ่น้ำ
เป็นแบบไม่กินข้าวแล้วฟักข้าว
เออใช่ใช่ ฟักข้าว
นี่ครับอันนี้คือไก่เบตงไก่เบตงตัวเมื่อกี้แหละแต่ว่ามันเราเราเอามาแค่นิดหน่อย หมู หมูย่างกับ มันโถเรื่องต่อไปอันนี้สุดยอดเลยมันคือกบทอด สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาเช้าอยู่เหมือนกัน พูดทำไมวะ เออ จะบอกว่าตอนนี้กำลังเดินไปกินปักกุเต๋ใครมาเบตงแล้วไม่ไปกินปักกุเต๋นี่ก็ถือว่าพลาดอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวจะไปดูกันนะว่าที่นี่รสชาติจะเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงบ้าง มาถึงเบตงนะครับ ไม่กินปักกุเต๋ปักกุเต๋คงไม่ได้เนาะ
แล้วทีนี้ลองเอาลูก
เหมือนไม่ค่อยอิ่มเลยมาซัดเกาเหลาเต้าหู้ต่อ
เอาเราว่าบะหมี่มันเอานี่มาให้เรา
คนเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้เราเช็คอินเสร็จแล้ว ขอจบทริปนี้ไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดแชร์ ไลค์ subscribe แล้วก็มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เจอกัน
Shot it. Let me watch me. Let me.